ใส่ปุ๋ยครับวันนี้ครับ วันนี้เรามาใส่ปุ๋ย ผักบุ้งกับน้ำผักชีนะครับ ยังไม่ครับ แล้วก็จะใส่แปลงแตงโม นี่นะครับ นี่ครับแตงโมเราก็ ลองใส่ปุ๋ยคอกดูกันนะครับ นวัตกรรมใหม่ ปลูกอินทรีย์ครับนี่บ่ได้ใส่ ปุ๋ยยูเรีย
มีป่าหาไปด้วยครับพาลูมีต้นครับ
ฮะ
อาลูมีต้นครับ
โอ้ย ถิ่มลงไปโลดว่าเป็นหยังถือว่าปรุงดินไม่ได้โต บ่ต้องใส่หลายเออ นี่ครับ นายแบบใส่ปุ๋ยใส่ฮอตแว่นมา
แสบตาครับแสบตา
สุดยอดเลย เดี๋ยวฝุ่นมันเข้าตา นี่ครับ รดน้ำไปด้วยใส่ปุ๋ยไปด้วยครับ ได้ไปขุดเอาอีกปุ๋ยอื่น ใครมันเบิด ขุดมาไว้โลดเนาะ
อาทิตย์ใส่อาทิตย์ละเทื่อ
มาน็อตมาใส่ปุ๋ยใส่เขาน็อต
อาทิตย์ละเทื่อก็พอได้อยู่ตัวครับใส่ไป
นี่นะครับมันก็ มี ตรงนี้มันโดนร่มนะครับไม่ค่อยโตแต่ฝั่งนู้นโดนแดดทั้งวันครับโตเร็วนะครับ นี่ครับผม เขาสิได้กินบ่ใบมันเริ่มหยิกแล้ว หดน้ำต้องหดเสาน้ำเด้พอดีมื้ออื่นหดเสาอีกเด้อ นี่นะครับ นี่ครับมันจะใหญ่แล้วครับฝั่งนี้ฝั่งโดนแดดนี่ครับ นี่แตกออกแล้วครับคูนครับ แตงโมเราครับ นี่คู่นี่ครับคู่นี่ มันงามมันถือแดดเบิดมือเลยครับ นี่ ยังไงครับผม ที่เด็ดผมสิได้กินบักแตงโมว่าปีนี้ นี่ครับกับคู่นี่มันถือแดดนี่ครับดูลมพัดใบครับ แล้วเราก็รดน้ำ ใส่ปุ๋ยรดน้ำครับปุ๋ยขี้วัวครับ สมพรมันปิดน้ำพี่จ้าไปตัวนี้ นี่นะครับเรามารอรดน้ำตอนเย็นกันครับ อันนี้น้ำเราจะส่งไปใส่บ่อปลาดุกเราอยู่นู่นนะครับ นี่ครับมันนี่ มันก็เกิดอยู่เด้ แต่มันติดโฮมฟังนี่ มันโฮมมันโดนล่มครับ มันเลยไม่โต นี่ครับบรรยากาศยามมื้อแลง 5 โมงเย็น ถิ่มลงไปถือว่าปรุงดินไม่ได้โต พอมีกระซัง ต้นนั้นแคะละทรายมือ <laughs> ปลูกไปกินครับ เหลือก็ขายมาฟุก เอาเงินเนาะ มาลงทุนใหม่ สิแล้วแล้วคลองนี่ นำคลองนี่ก่อนเลย ฟ้าวใส่มันเริ่ม
ยืนอยู่หั่นล่ะ ขี้เกียจมึง
พอแล้วไปใช้ฟังคุณ นี่นะครับ สวัสดีครับลุงจุน ปลูกไว้เพื่อได้กิน เพื่อได้กิน
สวนเฮาเป็นได้ปลูก
น้องๆเดินไปกินข้าวเย็นนะครับ
ใส่เบ็ดหามเอ้ย
<laughs> นี่ครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม
มืดโพดไปเนี่ย